เนี่ยนะคะส่วนเรื่องของภาคการผลิตนะคะในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่าจะมีกระบวนการผลิตแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าหม้อหม้อน้ำเป็นเครื่องผลิตไอน้ำแล้วก็คนที่ควบคุมเนี่ยก็คือเป็นกำลังคน ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะต้นทุนในการที่จะควบคุมเรื่องของการผลิตแบบไอน้ำนี้เนี่ยก็สูงนะคะก็เลยตอนหลังมีการคิดเรื่องของเทคโนโลยีขึ้นมานะคะเป็นกล่องควบคุมอากาศอัตโนมัติให้กับหม้อกำเนิดไอน้ำนะคะเขาบอกว่าลดต้นทุนในแง่ของพลังงานได้เป็นอย่างดีนะคะรายละเอียดติดตามจากรายงานของคุณสุจิตรากิเพโรจน์ค่ะ
หม้อน้ำเป็นอุปกรณ์สำคัญในกระบวนการผลิตของหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมอาหาร โรงแรม พลังงาน สิ่งทอ และเครื่องมือทางการแพทย์ โดยการนำไอน้ำอุณหภูมิสูงไปใช้ในการอบ การฆ่าเชื้อโรค และขับเคลื่อนเครื่องจักร ซึ่งปกติหม้อน้ำจะควบคุมโดยคน ทำให้ผลิตไอน้ำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และอาจเกิดความคลาดเคลื่อนในการควบคุมปัจจุบันมีโรงงานที่ขึ้นทะเบียนใช้หม้อน้ำกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แห่ง มีหม้อน้ำรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ลูก และเกือบทั้งหมดไม่มีระบบควบคุมประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพราะใช้คนในการปรับจูนหรือกึ่งอัตโนมัติ ทำให้มีปริมาณการใช้เชื้อเพลิงสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย พันตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อปี หรือคิดเป็นมูลค่าต้นทุนเชื้อเพลิงในการผลิตไอน้ำรวมประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี การติดกล่องควบคุมอากาศให้กับหม้อกำเนิดไอน้ำจะช่วยทำให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงสมบูรณ์แบบ และจะทำให้ลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าได้ถึง สามแสน บาทต่อปี บริษัทมาเจสติกอุตสาหกรรมอาหารจำกัดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหล่ม อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เป็นโรงงานผลิตข้าวโพดหวานกระป๋องส่งออกใช้ไอน้ำอุณหภูมิสูงในกระบวนการผลิต ทั้งต้มเปลือกข้าวโพด ฆ่าเชื้อบรรจุภัณฑ์ และใช้ในกระบวนการ sterilization ที่ใช้ความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาเซลเซียส โดยใช้ไม้สับเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ทำให้สูญเสียเชื้อเพลิงปริมาณมาก เนื่องจากมีอากาศในเตาเผามากเกินไป จึงทำให้การเผาไหม้ไม่มีประสิทธิภาพ แต่หลังจากติดตั้งกล่องควบคุมอากาศอัตโนมัติ ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้น
ตัวควบคุมเนี่ยนะครับเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการเผาไหม้ให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะดังนั้นตัวที่ช่วยลดให้ผมเนี่ยก็คือลดค่าพลังงานไฟฟ้า ก็คือไฟฟ้าที่ผมใช้ในการจ่ายมอเตอร์ ที่เอาอากาศเข้าไปเนี่ยลดลงนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้ผมลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงลงนะฮะเพราะทำให้เชื้อเพลิงมันเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นครับ เอ่อโดยรวมนะฮะทั้งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็พลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยผมลดได้ประมาณ สามแสน บาทต่อปีครับ
ด้านนายอนุชาพรหมวังขวา หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้จัดการโครงการวิจัยการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตไอน้ำของหม้อน้ำด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไอน้ำของหม้อน้ำจากระบบกลไกแบบใช้คนควบคุมเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติ ช่วยให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงในการผลิตมากขึ้นกล่าวกับทีมงาน ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงที่สมบูรณ์ คืออากาศต้องพอดี ดังนั้นการนำตัวเซ็นเซอร์อากาศอัตโนมัติเข้ามาช่วยควบคุมค่าออกซิเจนในห้องเผาไหม้ จึงทำให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลง
ในการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะครับ เราจะพยายามให้การเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นคืออากาศที่ในห้องเผาไหม้ที่เข้าสู่การเผาเกิดให้เชื้อเพลิงลุกไหม้เนี่ยมันต้องพอดี ปกติแล้วจะใช้เกินพอดี เพราะนั้นเราก็ไปลดอากาศที่จะป้อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้ให้น้อยลงนะฮะโดยการควบคุมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์มีหน้าที่คือหมุน อากาศเนี่ยเป่าอากาศเข้าไปในห้องแค่นั้นเอง การควบคุมใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ ก็มีกล่องควบคุมกับวิธีการวัดออกซิเจนครับ ก็ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับของต่างประเทศนะครับ
ขณะนี้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานได้ติดตั้งระบบนี้ให้กับสถานประกอบการ สิบ แห่ง ซึ่งผลลัพธ์อยู่ในเกณฑ์ดี โดยในอนาคตจะติดตั้งให้กับโรงงานทั่วประเทศอีก สองพัน แห่ง เพราะหากไม่นำเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไอน้ำด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติมาใช้กับหม้อน้ำรุ่นเก่า ซึ่งมีมากถึงร้อยละห้าสิบของปริมาณหม้อน้ำทั่วประเทศ จะทำให้สูญเสียพลังงานอย่างมหาศาล สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน